ກາບສະບາຍດີ FC ໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ບໍ່ວ່າຢູ່ທາງຝັ່ງລາວ ຫຼືວ່າຝັ່ງໄທ ຫຼືວ່າຕ່າງປະເທດ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບຊ່ອງ Daen สาวเมืองชนຄືເກົ່າເນາະ. ມື້ນີ້ສາວ Daen ຊິພາທ່ານຜູ້ຊົມມາເກັບມາແລ້ວເນາະ ມາເກັບເຫັດປວກໄກ່ນ້ອຍເນາະ. ມື້ນີ້ສາວ Daen ມາກັບປ້າ ປ້າເພິ່ນຍ່າງໄປກ່ອນເລີຍ ມາແຕ່ມັນຫົວແລ້ວກໍປ້າວ່າ ໄປເກັບອັນນັ້ນມາ ໄປເກັບເຫັດປວກໄກ່ນ້ອຍ ກໍເລີຍມາເກັບເນາະ. ນີ້ເນາະ ນີ້ຊິເປັນທາງເລາະນະ ບໍ່ຮູ້ວ່າສາວ Daen ຊິເລາະໄດ້ຫຼືບໍ່. ໄປເບິ່ງນຳກັນວ່າຊິຫຼາຍຫຼືບໍ່ ເຫັດປວກໄກ່ນ້ອຍ. ປ້າເພິ່ນຢູ່ພຸ້ນແລ້ວ ເພິ່ນຮອດແລ້ວ. ຕອນນີ້ປະມານ 11 ໂມງ 12 ໂມງເນາະ ແດດມາກະຊິແຈ້ງໆ ປະມານນີ້ແຫຼະ. ອັນນີ້ກະຊິແມ່ນເຫັດປວກໄກ່ນ້ອຍ ມັນກະນ້ອຍສົມວ່າເຫັດປວກໄກ່ນ້ອຍເລີຍເນາະ. ຫຼາຍບໍ່? ມັນກະຫຼາຍຢູ່ເດ້ ລາວວ່າບໍ່ຫຼາຍພຸ້ນເນາະ. ນີ້ ທາງພີ້ອີກ ອັນນີ້ຫັ້ນກໍຄືຊິຫຼາຍຄັກ.
ມາເກັບເຫັດປວກໄກ່ນ້ອຍເນາະ ສະບາຍດີ FC.
ມັນມາເກັບກັບປ້າສອງຄົນເນາະ. ເຫັດປວກກໍມັນເລີ່ມບານ ເຫັດປວກນ້ອຍໆ ມື້ມັນດອກຕູມ
ຝົນກໍຈະຕົກແລ້ວ ມັນກໍເລີຍແລ້ວ ດອກມັນ
ຝົນຕົກແລ້ວດອກມັນກໍເລີຍແລ້ວ. ແກງກິນກໍແຊບເນາະ ໝົກກິນກໍໄດ້.
ຄັນບໍ່ເຄີຍກິນກໍມາລອງກິນນຳນ້ອງ Daen
ຖ້າໃຜບໍ່ເຄີຍກິນກໍມາລອງຊີມນຳສາວ Daen ກໍໄດ້ເນາະ. ຄ່ອຍເກັບ ຖ້າເກັບໄວແລ້ວມັນຊິໝຸ່ນ ຄືເກັບແຮງເນາະ ຄ່ອຍເກັບເລື້ອຍໆ. ມັນຈະເປັນເສື້ອເນາະ ມັນເປັນຄືເສື້ອແບບອັນນະ ຄືແບບເສື້ອ ຄືແບບເສື້ອຫຍັງວະ ຄືແບບເສື້ອເຫັດນາງຟ້າເນາະ. ຮະ?
ມັນບັກໃຫຍ່ ບັກໃຫຍ່ນີ້.
ป้าเพิ่นเก็บได้พุ่น
นี่ มาเด้อนี่ จุ่มบักใหญ่นี่
งามเนาะ
งามแท้งามวานี่ ก็ลายอยู่มันหักใบตองมันโปก
บ่ฮู้ว่าทาง บ้านเขาผู้ชมเอิ้นว่าเฮ็ดหยังเนาะ สิเอิ้นคือบ้าน สิได้หรือบ่ ถ้าเอิ้นต่างก็เม่นบอกแน่เนาะ
แม่น ความจริงก็ลายอยู่แต่ว่าใบตองโปกมัน ว้าว
หน้าเนาะ เพิ่นพายกับแตบทองลงมาอีก
แต่ของอันผู้เห็นเฮ็ดนะ
แต่เขาบ่เห็นเฮ็ด เพิ่นลงมาเผาขาวเพิ่น
แต่บ่เด้
ยันแบะกิน นี่เนาะนี่ก็สิเป็นเห็ด
เจดีมันก็ว่า
เจใหญ่เจดีได้นี่
ใจดีเห็นเฮ็ดก็โทรบอก
นี่เห็ดก็โทรบอก เดี๋ยวสิเก็บให้เบิ่ง
เป็นรอยแล้ว อันนี้ผลที่คุณได้ผล หาพี่พ่อเหยียดเป็นผู้คุณรัก
เห็ดปวกไก่น้อยที่แสดงกับป้ามาเก็บกะหน้าตามันก็สิประมาณนี้เนาะ เฮาเก็บแล้วเฮาก็สิมาเด็ดตีนมันเนาะ บัดเมื่อล้างมันจั่งสบาย ถ้าเฮาเก็บเลยแล้วเฮาบ่เด็ดแล้วเมื่อล้างแล้วก็เฮามาเด็ดแล้วมันก็สิเสียเนาะมันก็สิบ่ได้หลาย
จุ่มเดียวให้แดง ไปหอดได้
เอามันลาย คอยเก็บอย่ามันหมุน
แก้วก็ไปซื้อน้ำมันนะ แล้วก็บัดมือที่ซองแล้วไปย่างก็ได้ชามโต๊ะบ่เหลือจักโต๊ะแล้ว
กบก็มันอึดนะเลยเนาะ
โอ้ย ลายเดียวรอนี่ก็ได้ผมสีน้อยได้ผิด หก
ว่าบอลบ่ได้น้อยพี่ลามมาพี่ใดฮะ
ลุงโยดบ่ได้อยู่เฮือนบ่
อยู่เพื่อนหั่นแหละ หันได้นี่นะ
แต่ยังบ่ได้โทรศัพท์แต่บิ๊กก็หาลินเบิ่งคือสิลินบ่เป็นเนาะ
ไป
ว่าเฮาแบบที่เจ้านี่แหละคิดบ่
ก็ยังเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่เป็นอยู่
แล้วลินไปดุนๆมันหักเป็น เจ้าก็เสียดอยู่ร้อยเจ้า
แซ่บบ่เป็นเนี่ยว่ะ
คือบ่ได้ว่ายังแดนลงปิดละ
เปิดอันนี้แล้วก็
แล้วก็ตัดออกจ้ะ
จะได้บ่เป็นแต่ฟังก็ตัดออกนี่ Daen นี่อีมองเฮ็ดจังซี่กูอยากลูกไผได้งามได้หั่นล่ะเขียนแนวใดล่ะเฮาสิเฮ็ดให้เขียนหนังสือเฮา
เดี๋ยวนะมุงวางกลางค่ะ เนาะอันนี้ก็สิเป็นที่เฮ็ดที่เฮาเก็บได้ ก็ได้เติบอยู่
มันก็พร้อมหมดเลยใช่ก็สิบ่เห็นลงมาได้นี่
ถ้าแกงก็คือสิได้ซอกสามถ้วยพุ่นละซอกสามถ้วยหน่อยเนาะ
เดี๋ยว แล้วขึ้นมาอยู่แล้วอยู่ส่งลงแล้วก็อยู่แล้ว เพราะว่า
มันทำแล้วหาไม่เห็น เป็นก่อนเป็นก่อนอยู่ที่ฮันเด้
หนังเก็บแล้วเนาะ
นางเมื่อยแล้วเด้
หลาย นั่งยังยอไล่กับเมื่อย
ฮันเด้กูเก็บลำมาหามึงเบิ่งก่อน
เฮาบ่ได้เปิดเฮาเก็บแต่เป็นจุ่ม เขาดูเปิดก็ได้เนาะเฮ็ด ดูเปิดดูขวดดูเขีย มันเปื่อยเนาะนี่มันถือมุงน้ำไล่แล้วเขามันก็เปื่อย ก็ได้บ่ได้ อ้าวเหี้ยซ้ำ อันนี้ก็สิเป็นเห็ดที่เฮาได้มาตอนเฮาไปเก็บ แกงใส่ผักติ๋ว เดี๋ยวเฮาก็สิล้างแล้วก็ ล้างแล้วเฮาก็สิดังไฟแกงเนาะ เพราะอีตู่ก็บ่ได้หาไกลเนาะ ป่าเพิ่นปลูกไว้แถวแคมหัว เห็ดที่เฮาไปเก็บ ถ้าเฮาบ่เด็ดแล้ว เฮาบ่เด็ดเหี่ยแล้วมันสิเสีย เด็ดแล้วก็เด็ดแล้วก็ล้างก็ง่าย แต่ปลาล้างคือได้ที่ลำไผ่ เป็นใจดี งามนะ
ล้างเขาก็ล้าง เขาก็เศร้าเศร้าเศร้า เศร้า
ล้างก็สะเหลาสะเหลาเนาะ
แกงมากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
อาหารบ้านนอกบ้านนาเนาะ
แซ่บๆ นะ
กินยังก็คือแข็งแรง วันนี้ก็ตำบักพริกเกียมแกงเนาะ นี่ข้าวมาเนาะ ข้าวมาป่านี่
เกลือบ่ใส่
บ่ได้ใส่ข้าวเบื่อเนาะ มันสิเละ เกลือหรือน้ำตาลปะเปาะนี่
ใส่น้ำตาล อันนั้นเกลือ น้ำตาล
เกลือเนาะ
ใส่เกลือ น้ำตาล น้ำตาล อันนั้นเกลือ
เอาหลายบ่พริก กินเผ็ดหลายก็บ่ดีเนาะ เปลืองหมากพริก ประหยัดหมากพริกเปลือง พอเนาะ
สองคนกันจะเฮ็ดก็ได้ มันคือเป็นไง ใส่ก่อนก่อนจะเป็นอะไรเห็นมาใส่ลายหัว
มาแต่เก็บเห็ดแล้วก็ แม่นมาแต่เก็บเห็ดแล้วก็สีนะเนาะ สีมาตำหมักพริกเกียมแกง
พอแล้วพอแล้ว เกิน
เกียมมาปรับก็ต้องแกงปรับเนาะถ้าป้าไว้น้ำมันสีเขียวมันสีแสบ ต้องกินแบบสดๆ แล้วก็จะ
บ่ต้องว่ามื้ออื่นมื้อแลง กินเลย
เสียซ้ำโขกมาแล้ว
เดี๋ยวมากินไปขอมึงลง
เกี่ยงแรกแล้วก็
แต่ว่าแบงเฮ็ดเลย
เสียวไหวเนาะ
เดี๋ยวว่า
ไว้กินแมลง หลังจากที่ปลาแบงให้เนาะ เพราะว่ากินข้าวอิ่มเนาะกินข้าวอิ่มแล้วก็ไปเก็บ ไหน เพราะอะไร
อันนี้ก็ทางโป้งเด้อพี่น้อง
อันนี้ทางโป้งเนาะ บ่เป็นตั้ม
โป้งของอันแม่หมด
โป้ยังหัวขับมาถีบ
ที่แล้ว คนขยัน
ก็จะตั้มก็ดังว่าสิว่าบ่ปอก
โป้งนะฮะ โป้งนี่ของนะฮะ
หวาน นั่งแล้วมันก็เจ้าเองมันจะ
มันก็เป็นใส่มึงแล้วมื้อนี้ฮะ
เออวายอยู่เลยถ้า
มัน
ตั้มมันนี่เที่ยงหัวเขานี่
แห้ง
พอนะ มาเอาหมุนนี่เนาะ ตั้มก็ สิแหลกประมาณนี้เนาะบ่ตั้มหมุน ตั้มหมุนลายมันสิบ่แสบ
ประเทศอันนี้ตักอันนี้
มันนี่ก็เฮาก็สิมาตักใส่ หม้อเฮ็ดแล้วก็ หม้อเฮ็ด
เอาเนี่ย
เอาสองตัก ใส่ ตำพริกใส่แล้วก็ เอาไปขางไฟแล้วก็ แกง
แกงเองปากแกง
ใส่ปากแกงเนาะ
จะมันแสบ
แกงเองมันสิบ่แสบเสียเฮ็ด เฮ็ดมันน้อย จะไปแกงบ่แสบผัดปลาไหลคาไปนะ ไปหาอีกมันมืดเนาะ ตายแล้วจะสิไปหาไทยได้ มันก็สิเอาน้ำใส่
น้ำสางแล้วแสบ
ตอนนี้ป้าเพิ่นก็สิแกง ใส่หม้อนี้น้อย เฮ็ดน้อยก็ใส่หม้อน้อยเฮ็ดหลายก็ใส่หม้อใหญ่เนาะ พอเผ็ดให้มันหูไป ของหน่อยต้องเฮ็ดเผ็ดๆเข้มๆมันจึงนานมัด บ่แม่นเฮ็ดแซ่บเด้อติ
ก็สิใส่ปลาแดกเอามัน
ป้าเพิ่นสิใส่ปลาแดกบ่เนี่ย
คือสิหวาน คือสิหวาน
รู้ว่าทางฝืนมันสอดกัน
นี่ก็สิเป็น บรรยากาศยามแลงเนาะมืดพ้น ท้องผาวันนี้คือว่างามสีผาคักเลย ทางนี้สีผา ทางนี้สีดำเพราะมันเป็นมืดพ้นเลยเนาะเขามันมืดพ้น
เยอะแล้ว
เห็ดปวกไก่น้อยมันก็คล้ายๆคือกับเห็ดเข็มอะไรเนาะ เติมน้ำลงไปอีกดิ
น้ำมันหน่อย
มันเริ่มหยบเลยเนาะ
ใส่แดงลงไปนอกมันนะ
นี่ บัดนี้ป้าเพิ่นก็สิใส่เพิ่นเออแม่นบัดนี้ป้าเพิ่นก็สิต้องปลาแดกลง แกงใส่ผักติ๋วแล้วก็ผัก นางตู
จะ เติมมาเลย
บัดนี้ก็สิใส่
ทำ ไปเนาะพี่น้อง
บัดนี้ก็สิใส่ความแซ่บความนัวลงไปเนาะ
บวงหนึ่งพ่อ
บ่หนึ่งพอใส่บ่หลาย กินดินนัวหลายบ่ดี ผมสิหล่น <laughs> บัดนี้หลังจากที่เราปรุงแล้วก็ทามันผดอะไรเกี่ยมปรุงเนาะ นี่เนาะหลังจากตอนนี้ <laughs> สมัครเลย สมัครความแสบเลย
สงสัยมันจ้างแล้วสมัคร
ซีเบิ่งเนาะ
โอ้จ้างอะไร ซิมแล้วก็ใส่เกลือแล้วมันเนาะหลังจากซิม มันจ้างมันมาจังสมัครฮะ
หลังจากซิมแล้วก็รสชาติมันได้แล้วก็ปรุงเนาะ
เอาไปสมัครกิน อย่างเขาเอา
อร่อยบัดนี้
มันป้งจะสิยกโปะฮะ
มันปรุงจังสิยกโปให้ เนาะบัดนี้ป้าเพิ่นก็สิปรุงรสชาติมันได้เลย
ปวดซ้ำก็ได้บ่ได้
มันก็คล้ายๆแกงเห็ดเค็มหั้นแหละเนาะ
ซีมสุดท้ายได้บ่นะ แซ่บ แซ่บแซ่บ
นี่
แซ่บอะไรพี่น้อง จังซี่
ความแสบต้องไว้ใจป่าเนาะ
ความแซ่บ
พอป่าเพิ่นให้กินแซ่บแซ่บได้
เวลาโป้งเขาก็ต้องเอาขามาจับหูหมอเนาะมันหอน
คอยปรุงเนาะเดี๋ยวกินแล้วหมอความ
นี่ก็
บัดนี้ก็สิทำการแบ่งแล้วบัดนี้ ของแสบเนาะ เฮ็ดนี่ก็ไผดูเก็บก็ได้กินถ้าไผขี้ขลาดก็บ่ได้กินเนาะ เพราะมันดอกเนาะมันดอกน้อย
น้อยสิ
ต้องใช้ความอดทนเก็บเห็ดแก นี่ กลิ่นหอมเลยนี่คือแกงเห็ดปวกใหญ่นี่ ปั่นกันน้ำค่ะปั่นกันสด
ได้นะแม่มันนะ จะตัดคลิปอยู่นะ
นี่เนาะหลังจากที่เฮาแกงแล้วเฮาก็ปั่นกันเนาะแสดงก็สิเอามือเอาไว้กินตอนแลงเนาะเพราะว่า แสดงกินข้าวแล้วแสดงก็ได้ไปหาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงเท่านี้เนาะถ้าท่านผู้ชมเห็นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแสดงเมืองชนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย